ส่งสองพี่น้องกลับไปอาบน้ำแต่งตัวทุกคนเจอกันคืนนี้แล้วใดๆแล้วคือแบบ ไปไปสวยอะ อืมเขาน่ารักเขาตะมุตะมิมากนะทุกคนตัวจริงเขาสวยมาก ทุกคนไม่ต้องไปไอ้นี่นะ ดูดูที่ที่เห็นเขาแต่งคลิปแต่งอะไรเขาสวยแล้วนะ คูณเข้าไปอีกจ้ะตัวจริงเขาอะใครที่ยังไม่เคยเจอตัวจริงก็คูณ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 เข้าไป เด็กบ้านสิงห์อะ แทบจะทุกคนนะ บวกเข้าไปเลย คือไม่ที่เราเห็นน่ะ ไม่ตรงปกสักคน เขาหน้าตาดีเขาหล่อเขาสวยกันทุกคน ไม่เหมือนในรูปที่เราเห็นนะจ๊ะ คนละแบบเลย คนละคนกันเลยนะ บอกเลย คนละคนกันมากๆ โดยเฉพาะไปไปโอดิโอ คือ ถ่ายยังไง จะใช้กล้องตัวไหนไม่เคยตรงปกอะ เอาจริง เขาสวยมากนะ จะบอกให้ปากนิดจมูกหน่อยของจริงนะจ๊ะ สวยมาตั้งแต่เกิด เอาจริง เขาสวยมาก สวยโดยไม่ต้องปรุงแต่งอะ่ะ เขาน่ารักมากทุกคน คืนนี้ให้กำลังใจน้องทั้งสองคน แต่คิดว่าน่าจะสนุกมากคืนนี้ อืม คิดว่าน่าจะสนุกมาก คน คนป่วยก็คงให้กำลังใจเพื่อนแล้วล่ะ พวกเราก็คงไม่จำเป็น เราแค่ดู อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ เขาให้กำลังใจกันแล้ว พวกเรามันแค่ขี้เล็บ <laughs> พูดไป เออ พวกเรามันแค่แบบ อืม เศษเสี้ยวไง เขาไม่ได้อยากได้จากพวกเราเลย อืม โอ้ย พูดไปเข้าตัวเองหมด
มีคอมเมนต์บอกว่า ตอน ตอนไลฟ์จริงแสงจะเป็นแบบนี้ไหมคะ บอกได้เลยว่า มืดกว่านี้ฮะ <laughs> พอดีทาง lighting กำลังเอ่อปรับเขาเรียกว่าซ้ำทำซีนไฟอยู่นะครับอาจจะมีบางจังหวะมันมืดบ้างช่วงบ้างนะครับเออมืดบ้าง สว่างบ้างแต่ว่า เอ่อจะเห็นได้ว่าในช่วงเพลงท้ายนะแสงจะเป็นแบบนั้นนะครับเดี๋ยวเราล็อก ค่าแสงปรับแสงให้ตามความเหมาะสมอีกทีหนึ่งถ้าเน้นสว่างเดี๋ยวจะปรับสว่างให้ นะครับก็จะเป็นประมาณเหมือนเพลงสุดท้ายนะครับแสงจะชัด ประมาณนั้นชัดไหม ถ้าไม่ชัดบอกได้แต่แสงจะปรับประมาณเพลงสุดท้ายในช่วง sound แรกๆอาจจะเป็นการปรับแสงเนาะเป็นการเล่นแสงสีน้ำเงินเล่นแสงสีหลายๆสีเพื่อดูว่า เขาทำซีนไฟไว้เป็นการทำซีนไฟในในระบบ lighting จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะบีบให้ว่าเดี๋ยวเราจะเอาซีนที่มันชัดที่สุดก็น่าจะเป็นเพลงช่วงเพลงท้ายๆนะครับ แสงก็จะชัดไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเราดูแลเรื่องระบบ แสงสีเสียงให้นะครับวันนี้เสียงชัดไหมครับ เสียงตอนส่วนของ น่าจะใช้ซีนไฟ ท้ายๆในเพลงท้ายสุดนะครับมันจะเป็นสีแดงแล้วก็จะเห็นหน้าน้องๆชัดนะครับน่าจะเป็นประมาณนี้ ภาพสวยคุณสวยบอกเสียงชัดไหมครับเสียงชัดอยู่ค่ะตอนร้องเพลงเสียงโอเคไหม นะครับก็จะปรับซาวประมาณนี้นะครับ ฝากแอดดูเรื่องระบบการย้อนหลังด้วยเผื่อเราอ๋อการย้อนหลังเป็นที่ หลักๆตอนนี้เป็นที่แอปพลิเคชันนะครับเราจะต้องช่วยเหลือตนเองก่อนบ้างนะครับ ก็คืออาจจะต้องอัปเดต Facebook แล้วก็ใช้ Facebook ตัวเล็กก่อนนะครับ Facebook แอล ไอ ที อี ในการดู stream live ย้อนหลังไปก่อนนะครับ เพราะว่ามีปัญหาอยู่ที่ ระบบแอปเองนะครับเราพยายามจะแก้ไขปัญหาอยู่เนาะแต่วันนี้เดี๋ยวจะลองไลฟ์เป็น เป็นสองระบบเอาไว้นะครับ ผมจะลองไลฟ์สองระบบคือไลฟ์ทิ้งไว้อีกช่องหนึ่งแล้วจะดูว่าอีกช่องหนึ่งที่เราไลฟ์มันดูย้อนหลังได้หรือเปล่า นะครับพยายามที่จะตั้งพารามิเตอร์ให้มันมากขึ้นเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ
เอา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 
อันนี้เป็น
เอาเท้าลงกองมาเลย
เป็นช่างภาพนะครับที่ปายจะบ่นเสมอว่าถ่ายอะไรเยอะแยะแต่ก็มาเป็นแบบให้ถ่ายนะฮะ
น่ารักเลยไหม ไม่รู้มันไม่มีที่ถ่ายแล้วโอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เอาละหนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ภาพชัดเสียงชัดขอบคุณมากครับพี่อิ๋วมาดูแลน้องปายพี่ป๊อปกับน้องนุกเหรอคะแอดไม่ทราบจริงๆครับ นะครับ ว่านุกกลับกับใคร นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวน้องถ่ายรูปแป๊บหนึ่งดูก่อนว่าน้องจะพักหรือเปล่านะครับถ้าพักก็คือเราจะ รอไปส่งน้องกันอีกทีหนึ่งเนาะ นะครับดูว่าน้องจะ ขิงอะไรกับตากล้องของเราอีกนะครับ
อ่ะ one two three จะไปจากฉันได้ไหม อยู่กับฉัน อันนี้ เออโอเคไม่เป็นหมอจะเป็นห่วงแล้วกินตัวนี้เลยพี่ก็ไปกินอ่าไม่ได้ขอบคุณนะครับลูก เจอกันเจอกันไหมข้างในเจอกันไหม รับรองไม่เจอกันแน่เลยหนูนอนหลับ เมื่อวานหนูก็หลับหน้าเวทีนะลูก ไม่เจอ อะไร มาหรือเปล่า มาแล้ว
มาแล้วยังไม่ได้พอแล้ว ตั้งแต่เมื่อคืน
บ๊ายบายเจอกัน
ใช่ไม่ซื้อมาหนึ่งแถมหนึ่ง
ไก่ทอดสิงคโปร์ไปดูโป๊เปล่า
ใช่
โอ้ยเต็มเลย
เดินหน้าให้โบนัสด้วยนะ
ไม่รับเข้าทำงาน
ทำไมกลัวเหงามีคนด่า
อะไรก็ไม่รู้
สวยทุกวันเลย ฉันฉันสวย เราจะจัดการเธอก่อน
แต่การไป เราไปบอกแอดมินไปแล้วแล้วเขาส่งมา แกทำไมเขาเขาเนี้ยมันเตี้ย
ทำเองเดี๋ยวจะให้ดูทำเองให้ดู แต่ว่าแต่ว่าป้ายต้องไปหาช้อนชาช้อนเอง
ไม่ได้ดูของซีโอ มันหมดแล้ว
รอมาก
เจอกันครับ
ได้วันนี้ทำให้เต็มที่นะ เอาสูไม่ได้กด เอาแล้วเมื่อกี้ลืมกดแล้ว เอาแต่น้องเจี๊ยบลืมนะ ตั้งใจดีไม่ได้กด มากันยังไงวันนี้